สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้มาทานข้าวกันจ้าวันนี้ได้ผัดผักรวมกุ้ง ผักรวมกุ้งเด้งๆจ้าทุกคนแล้วก็ผัดใส่ข้าวโพดหวานด้วยนะคะทุกคนจ้าวันนี้ก็มาแซ่บๆด้วยกันจ้า วันนี้ได้ผัดผักรวมกุ้งข้าวโพดหวานจ้าทุกคนจ้าแล้วก็มีข้าวกล้องหนึ่งจานจ้าแซ่บๆน้ำกันวันนี้ไม่มีผลไม้ตรงนี้ก็มีข้าวโพดแล้วนะคะทุกคนจ้ามาจ้าทุกคนจ้าก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณค่ะมาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้ก็อากาศดีมากจ้ะพี่น้องจ้าอากาศดีมาก บรรยากาศ ดีมาก ดี ดีมากแล้วก็ได้อาหารที่ ทำเองกินเองจ้ะทุกคนชิมก่อน ทุกคนแซ่บมาก ผัดผักรวม มีดอกหอมมีแครอทมีสายบัวมีกระหล่ำนะคะทุกคน มีข้าวโพดหวานจ้าข้าวโพดหวานนี่เรานึ่งก่อนนะคะต้มก่อนก็ได้ค่ะนึ่งเอาก็ได้ ต้มก็ได้นะคะทุกคนแล้วก็เอามาผัดรวมกับผัดผักรวมนะคะมันก็จะมีรสชาติหวานกลมๆรสชาติเพิ่มขึ้นมาได้แบบว่า รสชาติ แซ่บนัวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนจ้ามาจ้าแซ่บๆจ้าคนจ้าเราได้กุ้งตัวใหญ่ๆเด้งๆเลยนะคะกุ้งตัวใหญ่เด้งๆเลยจ้ามาทานกันเลยวันนี้ได้ผัดผักรวมใส่ไข่ด้วยนะคะวันนี้ใส่เพิ่มหัวโหระพาหอมๆเลยจ้ะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ คน แซ่บมาก แซ่บเวอร์ หอมโหระพาหอมหอมจ้ะทุกคน หอมโหระพา มีรสชาติหอมแล้วก็ ราดด้วยน้ำ ผัดจ้ะ ก็จะ มีรสชาติของมันกุ้งนะคะหัวกุ้งนะเราไม่ได้เอาหัวกุ้งออกนะคะทุกคนมันก็จะได้รสชาติของมันกุ้งที่อร่อยกลมๆเพิ่มขึ้นมานะคะทุกคนอร่อยมากแล้วก็ โรยด้วยโหระพาหอมๆนะ ขออนุญาตใช้มือ ข้าวโพดหวาน อร่อยมาก โคตรหวาน เลิศมากทุกคน วันนี้มาหน้าสด ทุกคน วันนี้ลืมแต่งหน้านะคะทุกคน ขอโทษขออภัย บางวันเนาะ เป็นบางวัน บางวันก็ อยากแต่งสวยเนาะ ทุกคน ผัดผักรวม ผัดผักรวม กุ้งเด้งๆข้าวโพดหวานนะคะทุกคน อร่อยมาก เป็น สุดยอด กุ้งเด้งมาก เลิศเลย ใส่พริกหวานด้วยนะคะทุกคน ไม่ใช่พริกหวานหรอกพริก หยวกนะคะ พริกหยวก ครับ กุ้งเด้งๆเลยทุกคน มา กุ้งเด้งๆเนาะ ใส่สายบัวด้วย ใส่สายบัวใส่ ดอกหอมใส่แครอท ใส่กระหล่ำ พริกหยวก พริกหยวกนี่ก็จะมีรสชาติออกเผ็ดนิดๆนะคะ เข้ากันกับผัดผักรวมนะคะ ฟินมาก เลิศที่สุด โคตรหวาน ลงเรือน้อยลอย เข้าอุโมงค์ หวานอร่อย โคตรหวาน ตำข้าวโพดหวานก็อร่อยนะคะทุกคน ใส่กุ้งสด ใส่กุ้งลวกเด้งๆก็อร่อยจ้ะ ตำข้าวโพดหวานนะ ตำข้าวโพดหวานใส่กุ้ง กุ้งลวกแบบไม่ต้องลวกนานนะคะ ลวกพอเด้งๆนะคะ อร่อยมาก ตำข้าวโพดหวาน เดี๋ยววันหน้าจะทำมาเมนู ตำข้าวโพดหวานนะคะทุกคน ตำข้าวโพดแซ่บๆ โคตร อร่อยเลย คำใหญ่ๆ กุ้ง คำใหญ่ๆ กัน ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน ถ้าไม่สุภาพขอโทษขออภัยนะคะ ก็มีผิดพลาดบ้างเนาะ กระเด็นเด้งมั่งกระเด็นบ้างเนาะ ข้าวออก <laughs> อู้มาคำใหญ่ๆ สุดฟิน สุดยอดเลยทุกคน อร่อยแซ่บหลาย ข้าวโพด เอาจ้ะ หวานหวาน แซ่บ หมดจานจ้ะ ผัดผักรวม กุ้งข้าวโพดหวาน แซ่บมาก น้องจ๋าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย